ทำไมต้องชื่อจังหวัดเลยด้วยนะครับ วันนี้ช่องของเรามีคำตอบนะครับ ประวัติความเป็นมาของจังหวัดเลยเนี่ยเชื่อกันว่าก่อตั้งโดยชนเผ่าไทยที่สืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษที่ก่อตั้งอาณาจักรโยนกเชียงแสน ซึ่งก็คือพ่อขุนบางกลางหาวแล้วก็พ่อขุนผาเมือง ได้มีผู้คนอพยพจากอาณาจักรโยนกเชียงแสนที่ล่มสลายแล้วเนาะผ่านล้านช้างแล้วก็ข้ามแม่น้ำเหืองนะครับขึ้นไปทางฝั่งขวาของน้ำหมันถึงบริเวณที่ราบนะครับพ่อขุนผาเมืองก็ได้ตั้งบ้านด่านขวาขึ้นส่วนพ่อขุนบางกลางหาวก็ได้แบ่งไพร่พลข้ามลำน้ำหมันไปทางฝั่งซ้ายตั้งเป็นบ้านด่านซ้าย ซึ่งเชื่อว่าปัจจุบันคืออำเภอด่านซ้ายนั่นเองนะครับ ต่อมาจึงได้อพยพเลื่อนขึ้นไปตามลำน้ำไปสร้างบ้านหนองคูจนมาถึงปีพ.ศ. 2396 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเห็นว่าชุมชนแถวนั้นนะครับมีผู้คนเพิ่มมากขึ้นสมควรที่จะตั้งเป็นเมืองเพื่อให้สะดวกกับการปกครองนะครับก็ได้พระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดตั้งเป็นเมืองเรียกชื่อตามชื่อของแม่น้ำเลยนะครับว่าเมืองเลย คือพูดง่ายๆก็คือตั้งชื่อจังหวัดตามชื่อแม่น้ำนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าถามต่อไปอีกว่าทำไมต้องชื่อแม่น้ำเลยเนาะ อันนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลนะครับ ไม่แน่ใจว่าท่านใดมีข้อมูลก็สามารถแชร์กันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่มาของชื่อนะครับ ว่าทำไมต้องชื่อจังหวัดเลยเนาะ เพราะว่าตั้งชื่อตามชื่อแม่น้ำเลยนั่นเองนะครับ วันนี้ถ้าชอบช่องเราก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ